สวัสดีครับท่านสมาชิกเพจทนายอาสาปรึกษาฟรีครับ วันนี้มาเลทนิดหนึ่ง เก้าโมงสองนาทีนะฮะ ผมทนายอิทธิพลโทรัตน์ครับแอดมินเพจนะครับ มา เล่าข้อกฎหมายให้ท่านสมาชิก ฟังนะครับ วันนี้อาจชุลมุนหน่อยนะครับเมื่อวานนี้ติดภารกิจด่วน นะฮะไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับวันนี้กำลังเดินทาง ไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมี คดีที่ต้องไปพบ นะครับผู้ต้องขัง จำเลยนะฮะแล้วก็เข้าพบพนักงานสอบสวน ก็ อย่างที่เคยคุยไว้ครับว่าจะไลฟ์สด นะฮะอยู่ที่ อยู่กับที่แต่นี้มันอุบิเหตุจริงๆต้องรีบนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างทางด้วยตอนนี้ถึงประมาณแถวบาง บางบัวทองครับ นะฮะก็เลยต้องจอดรถซะหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวจะ ไม่มีสมาธิแล้วก็อาจเกิด อุบัติเหตุได้อะไรนี่ เจ้ามรดกตายทนายอยากตายตามฮ่า ทำไมต้องอยากตายตามนะครับไม่ได้หมายถึงผมใช่ไหม <laughs> ก็อย่างที่ขึ้นหัวข้อไว้ครับนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับมรดก สมัยเรียนผมเคยพูดคำนี้อ๋อ ท่านเป็นทนายด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็ เล่าอย่างนี้ครับเหมือนเหมือนเดิมนะ วิธีการในการบรรยายในการสื่อสารในครั้งนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเล่านะครับมันแน่นอนแล้วฮะ ทนายเองเนี่ยนะครับ จะ สื่อสารกับ ท่านสมาชิกเนี่ยนะครับ ก็ ถ้าเล่าเป็นการบรรยายกฎหมายซะทีเดียวนะครับเป็นการอ้างเลขมาตราซึ่งซึ่งแน่นอนฮะมันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะต้องมีการอ้างเลขมาตราบ้าง แต่ก็จะพยายามเล่าให้เป็นภาษาชาวบ้านให้ให้ท่านสมาชิกที่อาจจะไม่มี พื้นฐานความรู้ทางกฎหมายเลยนะครับหรือมี มาบ้างจากการอ่านข่าวก็ดีนะครับ จากการอ่านข่าวก็ดีจากการ ได้รับฟังมาบ้างก็ดีเนี่ยนะครับก็ จะพยายามปรับให้อยู่ตรงกลางๆเป็นเหมือน คุยกันนะว่า มันจะเป็น อย่างไรนะครับ ก็อย่างหัวข้อวันนี้ก็คือเรื่องของมรดกนะครับก่อนอื่นการที่ ท่านสมาชิกนะครับจะจะต้องทำความเข้าใจก็คือว่า ในการจัดการทรัพย์สินของผู้ตาย กรณีผู้ตายมีทรัพย์สิน นะครับแล้วจะจัดการทรัพย์สินนั้นอย่างไรนะครับ โดยโดยกฎหมายได้ เขียนแยกลักษณะของผู้ที่จะ รับมีสิทธิ์ในทรัพย์สินนะฮะเรื่องของทรัพย์สินก็ดีนะครับแต่วันนี้ผมจะเน้นในทางปฏิบัติก็แล้วกันนึกทำนี้คำถามอย่างนี้ก็แล้วกันครับว่าหากมีบุคคลคนหนึ่งเสียชีวิตลงนะครับ หากมีทรัพย์สิน ทรัพย์สินบางอย่างอย่างเช่นเงินสดอยู่ที่อยู่ในตู้เซฟก็ดีนะครับมี ที่นาที่ดินมีบ้านนะครับมีรถยนต์ มีทีวีตู้เย็นอะไรทรัพย์สินพวกอย่างนี้เนี่ยนะครับ จะจัดการได้อย่างไร ใครต้องเป็นคน มีสิทธิ์ในในทรัพย์สินนั้นนะครับ ซึ่งแน่นอนแล้วฮะอย่างที่อย่างที่ผมเคย เคยเคยเล่าให้ท่านฟังเมื่อก่อนว่ากฎหมายเองเนี่ย ที่มาของกฎหมายก็คือวิวัฒนาการนะครับวิวัฒนาการมาจากธรรมเนียมปฏิบัติประเพณี แล้วก็ค่านิยมของสังคมนั้นๆนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราเรานึกโดยหลัก common sense ของคนคนทั่วไปเนี่ยนะฮะก็ต้องคิดว่าอ้าวแล้วถ้าทรัพย์สินสมมติพ่อคุณพ่อเสียชีวิตอย่างนี้นะครับ ใครต้องรับมรดกใครต้องใครมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของพ่อ นะฮะ ก็ต้องเป็นลูกก็ว่ากันไปนะครับแต่ทีนี้เนื่องเนื่องจากว่าเพื่อให้มันเป็นระเบียบเพื่อให้มันเป็นที่ชัดเจนจะได้ไม่ต้องมีข้อเถียงกันหรือมีต้องมีเหตุการณ์ในการที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับกฎหมายก็บัญญัติไว้เลยว่าทำเป็นชัดเจนไปเลยว่าถ้าทรัพย์สินประเภทอย่างใด ผมผมพูดรวมๆคือมรดกนะครับ แล้วใครจะเป็นคนรับและทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันระยะเวลาที่เราจะคุยกันก็สามสิบนาทีเหมือนเดิมนะครับผมจะพูดด้วยความ เอาคร่าวๆเอาเฉพาะที่มีความสำคัญมีความจำเป็นที่ท่านควรจะรู้เบื้องต้นนะครับ เช่นเดิมครับผมก็ยังยืนยันอยู่ดีว่าสุดท้ายแล้วหากมีข้อพิพาทเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้ผมก็ยังแนะนำให้ท่านนะฮะเข้าพบทนายความแล้วก็มีทนายความเป็นผู้ดำเนินการจัดการให้นะครับแต่เอาเป็นว่าเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นข้อข้อเท็จจริงเบื้องต้นข้อกฎหมายเบื้องต้นที่ท่านควรจะทราบก็แล้วกันนะครับประเด็นที่หนึ่งจะคุยกันนะฮะก็คือที่เราจะผมจะแยกหัวข้อไว้นะครับทำเป็นเป็น เป็นโน้ตโน้ตไว้นะครับ ก็คือว่าสิ่งที่สิ่งอันดับแรกนะครับ สิ่งที่ท่านควรจะรู้ก็คือว่า ทรัพย์มรดกคืออะไร มรดกคืออะไร นะครับแล้วจะเป็นมรดกตอนไหนอ่าผมสองคำถามนะครับมรดกคืออะไรก็คือทรัพย์สินของผู้ตาย นะฮะ สองคือจะเป็นมรดกก็ต่อเมื่อ เจ้ามรดกตาย อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะต้องเข้าใจหลักการนี้ก่อนนะครับมันมีมี สมาชิกได้มาปรึกษาผมหลายหลายคนเหมือนกันที่ถาม เช่น พ่อมีที่นา หนึ่งแปลง สิบสองไร่อ่ะเอาสิบไร่ก็แล้วกันมีลูกสองคน นะครับ ที่ดินแปลงนั้นสิบไร่นั้นนะฮะไม่ถือว่าเป็นมรดก กลับเข้าไปสู่หลักเดิมนะครับหนึ่งเป็นทรัพย์สินของผู้ของของพ่อถูกต้องนี่ผ่านนะครับข้อสองคือจะเป็นมรดกก็ต่อเมื่อพ่อตายเพราะฉะนั้นตราบใดที่พ่อยังไม่เสียชีวิตนะฮะที่นาสิบไร่นั้นก็ไม่เป็นมรดกนะครับ อันนี้เข้าใจนะครับเข้าใจนี้ก่อน พอจะเป็นมรดกก็ต่อเมื่อพ่อเสียชีวิตถึงจะเป็นมรดกนะครับ ทรัพย์สินของผู้ตายสองคือผู้ตายเสียชีวิตนะฮะผู้ตายตายนี่แหละมันถึงจะเป็นมรดกนะครับนี่คือทรัพย์มรดกนะครับ เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดปลีกย่อยกันต่อไปแล้วกันว่าแล้วดำเนินการอย่างไรนะครับ พอพอ คุณพ่ออ่ะผมผมผมขออนุญาตอ้างคำว่าพ่อไปก่อนนะครับจะได้ไม่สับสนเพราะว่าถ้าใช้คำว่าเจ้ามรดกใช้คำว่าผู้ตายเนี่ยมันจะเกิดความสับสนผมใช้ตัวละครก็เลยคือว่าอ่ะพ่อแล้วกันตัวละครคือพ่อแล้วก็ในกรณีนี้คือมีมีลูกสองคนนะฮะ กับตุ๊กตาของเรื่องเรามีตุ๊กมีมีมีลูกสองคนนะครับ อ่าคุณพ่อนะฮะมีภรรยาแล้วก็มีลูกสองคนนะครับเอาตุ๊กตาจำจำตุ๊กตาตัวนี้ก่อนนะครับ คุณพ่อมีทรัพย์สินก็คือที่นาสิบไร่นะครับ แล้วก็ มี บ้านที่อยู่ในที่นานะบ้านอยู่ในที่นาด้วยนะอยู่ในสิบไร่นั่นแหละนะครับ แล้วก็มีทรัพย์สินพวก รถยนต์นะครับมีทรัพย์สินเป็นพวกทีวีตู้เย็นทรัพย์สินภายในบ้านเอาอย่างนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มีเงินสด ที่ฝากอยู่ในธนาคาร แล้วก็เงินสดที่อยู่ที่ตู้เซฟที่บ้านนะครับเอาเป็นทรัพย์สินรายการทรัพย์สินเป็นอันนี้นะจะได้นึกภาพตาม เอ่อคนที่จะเป็นทายคนแล้วกรณีทรัพย์มรดกคืออะไรเอาเราทราบแล้วนะก็คือทรัพย์ของของพ่ออ่ะ เป็นทรัพย์สินของพ่อนะแล้วก็ เป็นมรดกก็ต่อเมื่อพ่อตายอันนี้เข้าใจตรงกันแล้วนะครับสองแล้วใครมีสิทธิ์ในการรับมรดกหรือมีสิทธิ์เข้าไปดำเนินการจัดการในทรัพย์สินที่เราพูดกันมาทั้งหมดนี้นะครับ กฎหมายใช้คำว่าทายาท นะกฎหมายใช้คำว่าทายาทเพราะฉะนั้นทายาทเป็นอย่างไรอ่ะต้องอธิบาย อ่ะขอโทษขอโทษ เอ่อที่ จับโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดี ผมขออนุญาตวางงี้แล้วกัน มองเห็นไหม หน้าใหญ่หน่อยนะ <laughs> ขอประทานโทษด้วยคือที่ติดกระจก รถยนต์ผมไม่ค่อยดีมันมันเสื่อมแล้วล่ะนะ ก็เลย ผมถึงไม่กล้าที่จะขับรถเพราะว่าถ้าขับรถไปแล้วก็ ไลฟ์สดไปมันจะร่วงลงมาแล้วจะเป็นอย่างเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นี่นะครับ หน้าใหญ่ไปไหม ขอโทษนะครับ ทายาทก็คือ หนึ่ง ต้องมีสภาพบุคคลต้องมีสภาพบุคคลก่อนนะ มันคือจริงๆมันละเอียดมากเลยนะครับมันจะมีลักษณะมีสภาพบุคคล ก่อนต้องก่อนที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย แล้วถ้ามีสภาพบุคคลในในขณะเดียวกันที่ ที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายหรือ หรือตายพร้อมกันหรืออะไรบางอย่างมันจะมีเงื่อนไขค่อนข้างเล็กจะเป็นรายละเอียดของเทคนิคในการต่อสู้คดีนะครับแต่ผมมาอธิบาย หลัก คร่าวๆให้ก่อนแล้วกันผมว่ามันหน้ามันใหญ่ไป ตรงนี้แล้วกัน นะฮะ มีสภาพบุคคลอ่ะประเด็นที่หนึ่งนะทายาทนะครับสองก็คือมีฐานะเป็นทายาทฐานะฐานะฐานะของทายาทเกิดได้สองอย่างนะครับ มีได้สองอย่างทายาทจะมีได้สองอย่างคือหนึ่งทายาทโดยพินัยกรรม นะครับ เอาจำหลักการไว้ก่อนนะครับส่วนรายละเอียดค่อยว่าอีกทีนะครับ สอง นะฮะทายาทโดยธรรมนะฮะทายาทโดยธรรมก็จะเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึงแล้วเป็นยังไงนะครับ เอาวันนี้เนื่องจากว่าเรามีเวลาแค่สามสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็มาสิบเอ็ดนาทีแล้ว ผมวันนี้ episode แรกนะครับผมจะพูดเรื่องของทายาทก่อนก็แล้วกันนะครับ เรื่องแรกผมเกริ่นแล้วนะครับว่าทรัพย์มรดกคืออะไรนะครับจะเกิดขึ้นตอนไหนนะครับแล้วใครมีสิทธิ์ได้รับมรดกบ้างซึ่งผมอธิบายแล้วว่า ผู้ผู้ที่เป็นทายาทคือมีสองประเภทก็คือ ทายาทโดยธรรมแล้วก็ทายาทโดยพินัยกรรมวันนี้วันนี้เฉพาะวันนี้ผมจะพูดเรื่องทายาทโดยพินัยกรรมก่อนนะฮะเหตุที่อ้างมาเหตุที่พูดเรื่องทายาทพินัยกรรมเพราะว่ามันมันค่อนข้างที่จะง่ายและชัดเจนกว่าแต่ถ้าเป็นทายาทโดยธรรมจะค่อนข้างมีปัญหามากนะฮะมันจะมีการสืบเหมือนจะง่ายแต่ยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ episode แรกนะครับผมจะพูดเรื่อง ทายาทโดยพินัยกรรมไว้ก่อนเพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วก็มีท่านสมาชิก สอบถามเรื่องพินัยกรรมด้วยนะครับก็จะได้เอามาพูดในครั้งนี้เลยแล้วกันนะครับ ทายาทโดยพินัยกรรมคืออะไรครับ ทายาทพินัยกรรมก็คือ การแสดงเจตนานะฮะเผื่อตาย คือล่วงหน้าก่อนที่จะตายเนี่ยผู้เจ้าของอ่า เจ้ามรดกเนี่ยได้ทำพินัยกรรมก็คือการเขียนแสดงเจตจำนงว่าจะดำเนินการจัดการกับทรัพย์สินของตัวเองเนี่ยอย่างไรนะครับ โดยลักษณะ การทำทำพินัยกรรมนั้นเนี่ยนะฮะ จะมีมีทั้งหมดห้าแบบ นะฮะพินัยกรรมมีทั้งหมดห้าแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือพินัยกรรมแบบธรรมดานะฮะพินัยกรรมแบบธรรมดาก็คือ ทำเป็นหนังสืออ่ามีมีมีรูปแบบนะครับรูปแบบการทำพินัยกรรมแบบธรรมดาก็คือทำเป็นหนังสือนะครับการทำเป็นหนังสือนั้นน่ะจะเขียนมือหรือพิมพ์อะไรก็ได้หรือให้คนอื่นให้ใครทำก็ได้ เจ้าเจ้ามรดกไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ทำเองนะครับ แต่มีเงื่อนมีเงื่อนไขนะครับว่าต้องเป็นทำเป็นหนังสือแค่นั้นเองนะครับทำเป็นหนังสือแล้วก็ลงวันเดือนปีนะครับที่ ที่ทำนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่าทำไมจำเป็นต้องมีวันเดือนปีด้วยมันจะมีเหตุผลของมันนะครับ หนึ่งทำเป็นหนังสือนะครับจะพิมพ์จะเขียนก็ได้ผู้เจ้ามรดกไม่ต้องทำเองนะครับ ทำเองหรือหรือให้คนอื่นทำก็ได้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับสองต้องลงวันที่วันเดือนปีให้เรียบร้อยให้ชัดเจนนะครับสามคือระบุคำสั่งเสีย ให้ชัดเจนเลยว่าคุณให้ จัดการอย่างไรอะไรยังไงต้องชัดเจนเลยนะครับ สี่ ลงลายมือชื่อผู้ทำ ลงชื่อผู้พินัยผู้ทำ ลงชื่อเจ้ามรดกก็คือผู้ทำพินัยกรรมนะครับ ในกรณีที่ทำเองก็ เขียนเซ็นชื่อเฉพาะเจ้าเจ้ามรดกก็คือผู้ทำพินัยกรรม แต่กรณีที่ให้คนอื่นทำให้ต้องลงชื่อผู้ทำผู้เขียนผู้พิมพ์ด้วยนะครับ นะครับ บวกกับนะครับสุดท้ายคือ พยานสองคน ต้องมีพยานสองคนนะครับนี่คือ รูปแบบของการทำพินัยกรรมแบบธรรมดานะครับย้ำอีกทีนะครับหนึ่งเป็นหนังสือนะครับ สองต้องลงวันเดือนปีให้ชัดเจนนะครับสามระบุคำสั่งเสียระบุเลยจะให้จัดการอะไรยังไงใครทำอะไรยังไง ตามนั้นเลยนะครับต้องต้องชัดเจนนะครับ ที่นาสิบไร่ให้ใคร อะไรยังไงว่ากันไปนะครับ สี่ลงลายมือชื่อ ผู้ทำพินัยกรรมหมายถึงเจ้ามรดกนะครับ และกรณีที่ให้ผู้อื่นทำให้นะครับ ตรงประเด็นจ้าจินตนา กุ๋งกิ่ง ลงลายมือชื่อผู้ทำนะครับก็คือผู้พิมพ์ ถ้ากรณีที่เจ้ามรดกไม่ได้ทำเองก็คือให้ผู้ที่ทำเป็นคนพิมพ์คนเขียนนะต้องลงลายมือชื่อด้วยบวกกับพยานสองคนนะครับตามนี้นะครับนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับแบบเขาเรียกว่าพินัยกรรมแบบธรรมดานะครับ สอง แบบที่สองนะครับพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับ ชัดเจนนะฮะเขียนเองทั้งฉบับนั่นหมายความว่า เจ้ามรดก ผู้ทำพินัยกรรม นะฮะเป็นคนทำเอง คุณพ่อเขียนเองพ่อเขียนพินัยกรรมเอง เขียนด้วยมือทั้งฉบับนะครับไม่ใช่การพิมพ์นะครับ อย่างข้อแรกเนี่ยจะพิมพ์หรือเขียนก็ได้ใครทำก็ได้นะครับ แต่แบบที่สองนี่คือการทำเขียนเองทั้งฉบับนี่ต้องใช้มือเขียนแล้วครับ จะเพราะฉะนั้นเจ้ามรดกต้องเป็นคนเขียนเองนะครับเขียนเองตั้งแต่ต้นจนจบนะครับถ้ามีการแก้ไขเพิ่มเติมอะไรเงี้ยใช้ไม่ได้เลยนะครับต้องเขียนเองทั้งฉบับนะครับ แล้วก็ ต้อง ต้องมีวันเดือนปีเหมือนเดิมนะฮะมีวันเดือนปีชัดเจนนะครับ ระบุว่าทำวันไหนอะไรยังไงแล้วก็คำสั่งเสียต้องชัดเจนแล้วก็สุดท้ายคือลงลายมือชื่อของผู้เขียนก็คือเจ้ามรดกนั่นเอง นะครับ นี่คือพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับความแตกต่างคือหนึ่ง ต้องเขียนเท่านั้นอย่างแรกเนี่ยคือจะเขียนหรือพิมพ์ก็ได้ สองเจ้ามรดกต้องเป็นคนทำเองนะครับ อย่างข้อแรกเนี่ยคือเจ้ามรดกจะเป็นคนเขียนหรือคนพิมพ์เองก็ได้หรือให้คนอื่นทำก็ได้นะครับสาม ไม่มีพยานไม่ต้องมีพยานเขียนเองทั้งฉบับไม่ต้องมีพยานเห็นไหมฮะมีสามข้อที่แตกต่างกันนะครับ แต่อย่างอื่นที่เหมือนกันก็คือลงวันที่ลงวันเดือนปีให้ชัดเจนคำสั่งเสียต้องชัดเจนนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือว่าการทำพินัยกรรมคือการแสดงเจตจำนงของผู้ ของเจ้ามรดกว่าต้องการอะไรยังไงถ้าเขียนไม่ชัดเจน มันก็ไม่ชัดเจนมันก็จะเกิดความตีความแล้วก็มีปัญหากันว่า อย่างเช่นเขียนกำกวมเช่นข้าพเจ้ายกมรดกของข้าพเจ้าทั้งหมด ให้กับ ลูก คือกอไก่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอ้คำว่าทั้งหมดมันคืออะไรมันมันก็ต้องมาตีความมันคือเกิดความ ไม่ชัดเจน คำว่าชัดเจนคือต้องระบุเลยโฉนดเลขที่เท่านั้นเท่านี้นะฮะรถยนต์เลขทะเบียนเท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันไป นะครับ มีสองอย่างแล้วนะครับสามพิธีกรรมแบบฝ่ายเมืองพิธีกรรมแบบฝ่ายเมือง วิธีการคือต้องไปติดต่อที่นายอำเภอนะครับนายอำเภอเขาจะมีแบบฟอร์มให้นะครับทำพินัยกรรม โดยแจ้งความประสงค์ให้กับนายอำเภอซะนายอำเภอก็จะเป็นคนทำดำเนินการให้นะครับแล้วก็ ลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานอีกสองคน นะเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าแตกต่างคือไอ้ข้อแรกเนี่ยคือให้ใครทำก็ได้แต่แบบที่สามนี่คือต้องเป็นนายอำเภอนะครับเป็นคนทำแล้วก็เดี๋ยวก็มีการลงลายมือชื่อ ส่วนรายละเอียดก็เหมือนกันมีคำมีวันเดือนปีชัดเจนนะครับมี คำสั่งเสียชัดเจนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบบที่สี่นะครับพินัยกรรมแบบลับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วพินัยกรรมแบบลับพินัยกรรมแบบลับเนี่ยจะเป็นลักษณะของการปิดผนึกแต่ไปทำที่อำเภอเหมือนกันนะครับ ไปทำนายอำเภอแต่ เพียงแต่ว่าผู้ทำพินัยกรรมก็จะจะเป็นคนระบุหรือว่าถ้านายอำเภอก็จะเป็นคนระบุแล้วก็ปิดผนึกเหมือนหนังเหมือนหนังจีนเห็นไหมครับมีจดหมายแล้วก็มีหมึกวางแล้วก็ตาประทับอะไรประมาณนี้เขาเรียกพินัยกรรมแบบลับก็จะเปิดตอนไหนก็เปิดก็คือพอหลังจากที่ เจ้ามรดกเสียชีวิตก็มาเปิดกันต่อหน้านายอำเภอนะครับก็หลักการเดียวกันนะครับ เพิ่มเติม เพิ่มเติมมาเพียงว่าเป็น บนซองนั้นแล้วก็มีการประทับประทับตาหมึกนะฮะผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะพี่พินัยกรรมแบบลับไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ แบบที่ห้าแบบสุดท้ายครับพินัยกรรมแบบวาจาครับ พินัยกรรมแบบวาจาก็คือพูดขึ้นมาบอกจะให้จะให้ซึ่งกรณีอย่างนี้แหละครับมีปัญหามากที่สุดนะครับ มีสมาชิกปรึกษาผม พ่อเคยบอกว่าจะยกที่ดินให้สิบไร่เนี่ยจะยกให้ไอ้พี่คนโตบอกว่าเนี่ยพ่อบอกแล้วว่าจะยกให้ ไอ้พี่คนไอ้น้องคนเล็กบอกไม่รู้ไม่เกี่ยวไม่มีหลักฐานก็ว่าไปทะเลาะกันอีกนะครับ การทำพินัยกรรมแบบวาจาทำได้นะครับเพียงแต่ว่าต้องมีเงื่อนไขนะฮะต้องมีเงื่อนไขหนึ่ง ตกอยู่ในอันตรายนะครับใกล้ความตายเลยคือคำสั่งเสีย นะครับ เช่นป่วยอยู่อยู่ในสงคราม นะฮะรูปแบบก็คือว่า ถ้าอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยต้องบอกเจตนาของตัวเองต่อหน้าพยานอย่างน้อยสองคนมากกว่านั้นก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยสองคน แล้วพยานสองคนนั้นหลังจากที่ผ่านพ้นเหตุการณ์ตรงนั้นไปแล้วสองคนนั้นต้องรีบไปติดต่อนายอำเภอแล้วแจ้งให้นายอำเภอทราบโดยไม่ชักช้านะครับพร้อมทั้งแจ้งวันเดือนปีสถานที่ทำพิธีกรรมแล้วก็พฤติการพิเศษนั้นๆว่าเกิดอะไร พอนึกภาพออกไหมครับ นี่คือทายาทนี่คือพินัยกรรมทั้งหมดนะครับ มีแบบประมาณนี้ สิบเก้าอ่า เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีผมต้องรีบเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณต่อนะฮะ ตอนนี้แวะพักรถอยู่จอดสตาร์ทรถอยู่เพราะว่าเดี๋ยว นัดกับท่านสมาชิกไว้แล้วเดี๋ยวไม่อยู่เดี๋ยวไม่ทำอีกท่านจะหาว่าผม นู่นนี่นั่นอีก นะฮะแต่เวลามันน้อยนะเดี๋ยวเอานี้เอาแค่ทายาทโดยพินัยกรรมไปก่อนนะครับทีนี้ข้อสังเกตแล้วก็ข้อควรระวังในการทำพินัยกรรมมีอะไรบ้างรูปแบบมีแล้วนะครับมีห้ารูปแบบนะครับพยายามเอาให้ถูกต้องนะครับ ถามว่าไอ้ห้ารูปแบบเนี่ยคนที่เขานิยมทำกันจริงๆมันก็จะเป็นรูปแบบเอ่อ รูปแบบที่สามกับรูปแบบที่สี่เอ่อรูปแบบที่สามรูปแบบที่สี่นี่ไม่ค่อยมีใครนิยมทำกันนะครับเพราะว่ามันมันมีความน่าเชื่อถือน้อยแบบที่สามก็คือทำ เอ่อพินัยกรรม แบบที่สามกับแบบที่สี่เนี่ยจะจะมีความน่าเชื่อถือสูงนะครับเพราะว่าหนึ่งแบบที่สามก็คือไปทำต่อหน้านายอำเภอใช่ไหมครับแบบที่สี่ก็คือทำพินัยกรรมแบบลับก็คือทำต่อหน้านายอำเภออยู่ดีเพราะฉะนั้นในสองแบบนี้จะมีจะจะมีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับแต่ถามว่าแล้วพินัยกรรมแบบไหนที่เขานิยมทำกันมากๆก็โดยมากนะครับก็ ถ้าเอาแบบชัดเอาแบบเป็นการเป็นการก็จะเป็นสองอย่างก็คือทำพินัยกรรมต่อหน้านายอำเภอแบบเมืองนะครับแล้วก็สี่ไอแบบที่สองก็คือแบบลับก็คือปิดผนึกซองอะไรประมาณนี้นะครับก็จะนิยมทำกัน รูปแบบส่วนรายละเอียดค่อยว่าอีกทีนะว่าต้องเขียนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับเอามาว่าควรเป็นมาเล่าเรื่องข้อควรระวังในการทำพินัยกรรมก็แล้วกันว่า มีข้อควรระวังอะไรบ้างนะครับ การทำพินัยกรรมนะต้องมีพยานสองคนในที่นี้นะครับการที่ที่ที่ผมเล่าให้ฟังว่าต้องลงลายมือชื่อต่อหน้าพยานสองคนอย่างน้อยสองคนเนี่ยนะครับข้อควรระวังก็คือว่าไอ้สองคนที่ว่านั้นเนี่ยนะฮะที่ลงลายมือชื่อนั้นต้องอยู่ด้วยต้องเห็นด้วยในการทำพินัยกรรมนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณทำพินัยกรรมเสร็จปุ๊บแล้วบอกเฮ้ยมาเซ็นเป็นพยานให้หน่อยอย่างนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะครับพยานสองคนที่ว่านี้นะอย่างน้อยสองคนที่ว่าเนี่ยต้องอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นการทำพินัยกรรมมาแต่ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ นะข้อควรระวังอย่างที่หนึ่งนะครับสอง กรณีห้าม กฎหมายห้ามมิให้พยานนะครับกฎหมายห้ามเลยนะครับ คนที่เกี่ยวข้องในในในพินัยกรรมนั้นเช่น พยาน ผู้เขียนคนเขียนพินัยกรรมเนี่ยนะครับคู่สมรสของพยาน คู่สมรสของผู้เขียน กฎหมายห้ามนะครับว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ย ไม่ให้รับมรดก นะฮะ ห้ามนะครับห้ามรับมรดกตามพินัยกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมันจะป้องกันอะไรครับป้องกันก็คือไอ้คนเขียนมันก็เขียนให้ตัวเองได้รับมรดกไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะลงชื่อเป็นพยานคนที่จะเป็นคนเขียนพินัยกรรมนะฮะคนที่จะลงลายมือชื่อเป็นพยานในพินัยกรรมเนี่ย กฎหมายห้ามนะครับว่า ไม่ให้รับ ไม่ให้เขียนให้เขารับพินัยกรรมถ้าเขียนว่าให้เขารับพินัยกรรมถือว่าพินัยกรรมนั้น ใช้ไม่ได้โมฆะเลยนะครับ ข้อควรระวังข้อที่สองนะครับข้อควรระวังข้อที่สามข้อที่ต้องพึงระวังแล้วก็สังเกตก็คือว่าบุคคลที่จะเป็นพยานไอ้ที่ว่าสองคนขึ้นไปที่ว่านี่นะครับ ไอ้ผู้ที่เป็นพยานในพินัยกรรมนั้นเนี่ยนะฮะต้องหนึ่งนะฮะต้องมีคุณสมบัติคือต้องเป็นบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้วก็คืออายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับสอง ต้องไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือถูกศาลสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความสามารถอย่างนี้ลงชื่อเป็นพยานไม่ได้นะครับ แล้วก็ เป็นห้ามเป็นบุคคลหูหนวกเป็นใบ้ตาบอดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นพยานไม่ได้นะครับเพราะมันโดยสภาพมันก็เป็นพยานไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ สี่นะครับกรณีทำพินัยกรรมให้ทำพินัยกรรมเป็นในกรณีที่ทำพินัยกรรมไว้หลายฉบับ นะ การแก้ เหตุที่บอกว่าทำพินัยกรรมไว้หลายฉบับก็อย่างที่อย่างที่บอกคือว่าในรูปแบบทั้งทั้งห้ารูปแบบนี้เนี่ยนะครับ ในสี่รูปแบบใช่ไหมอ่า ในห้ารูปแบบนี้นี่นะครับ สิ่งที่ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยนะมันจะมีสี่รูปแบบการเป็นวาจาเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับการในสี่รูปแบบก็คือว่าถ้ากรณีมันสามารถทำไม่มันสามารถทำ มากกว่าหนึ่งแบบได้ เขียนเองทั้งฉบับก็ได้นะฮะ ให้คนอื่นเขียนก็ได้นะฮะหรือจะเป็นแบบ ทำต่อหน้านายอำเภอแล้วก็ทำหน้าอำเภอแบบลับก็ได้มันสามารถทำได้มากกว่าหนึ่งแบบพูดง่ายๆการทำพินัยกรรมทำได้หลายแบบนะครับแต่ถ้าเป็นข้อความอย่างเดียวกัน ถ้าจะทำหลายแบบต้องทำเป็นข้อความอย่างเดียวกันนะครับมีข้อความอย่างเดียวกันเลย ถ้านะฮะถ้าข้อความเป็นคนละอย่างกันหรือขัดกันเองหรืออะไรกันเองเนี่ยนะฮะ ถือว่าพินัยกรรมที่ทำสุดท้ายเนี่ยมีผลบังคับ พินัยกรรมที่ทำก่อนหน้านั้นเนี่ย ใช้ไม่ได้เลยนะฮะที่นี่นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาต้องระบุวันเวลาสถานที่นะครับ ถ้าทำหลายฉบับหลายหลายฉบับทำหลายแบบนะครับ หากมีการแก้ไขนะครับต้องแก้ไขทุกอันแล้วก็ลงลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรมกำกับทุกอย่างนะครับนี่ข้อสังเกตที่ที่สี่นะครับ ข้อสังเกตข้อสังเกตที่ห้าข้อควรระวังข้อที่ห้าก็คือว่าในกรณีที่ทำพินัยกรรมเปลี่ยนใจไม่อยาก ไม่อยากทำพินัยกรรมแล้วนะครับ ก็สามารถเพิกถอนได้นะครับ วิธีการเพิกถอนก็คือ ทำลายหรือมาแจ้งนายอำเภอให้เพิกถอนก็ได้หรือทำพินัยกรรมฉบับใหม่ขึ้นมาก็พินัยกรรมอันเก่าก็จะจบแล้ว ก็จะยกเลิกไปประมาณนี้นะครับข้อควรระวัง ทีนี้ปัญหาที่ต้องถาม ยี่สิบห้าแล้ว <laughs> เร่งเวลาเหลือเกิน ใครทำพินัยกรรมใครเป็นคนคนใครที่จะสามารถทำพินัยกรรมได้บ้าง บุคคลที่จะทำพินัยกรรมได้นะครับคนที่จะทำพินัยกรรมได้ต้องมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีนะครับ ขึ้นไปนะครับคนที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีทำพินัยกรรมไม่ได้นะครับบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถก็ทำพินัยกรรมไม่ได้นะครับ นะฮะ ท่านที่มาทีหลังก็สามารถเดี๋ยวผมทำบันทึกไว้เหมือนเดิมนะครับกลับไปรับชม ในบันทึกผมจะบันทึกไว้ที่หน้าเพจนะครับเรื่องพินัยกรรมนะครับ การทำพินัยกรรมสามารถเขียนอะไรได้บ้าง ก็อย่างที่อย่างอย่างที่ชี้แจงมาตั้งแต่ต้นนะครับการทำพินัยกรรมก็คือการแสดงเจตจำนงของผู้ เจ้ามรดกว่าจะให้จัดการยังไงเพราะฉะนั้นการจัดการมรดกสามารถทำได้หมดเลยนะครับอย่าผมยกตัวอย่างเช่นก็แล้วกันว่าการจัด จัดการพินัยกรรมก็อาจจะเป็นการ จัดการมรดกของตัวเองนะครับว่าเอาอะไรให้ใครอะไรยังไงนะครับพินัยกรรมจัดงานศพงานศพต้องทำอะไรแบบไหนอะไรยังไงก็จัดการได้ตั้งผู้จัดตั้งผู้ปกครอง บุตรของตัวเองก็ทำได้นะครับตั้งผู้จัดการทรัพย์สินก็ได้และก็ผู้ตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้เนี่ยในในพินัยกรรมสามารถเขียนได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หมดแล้วไม่มีอะไรละที่เหลือมันก็ เป็นเรื่องของทายาทโดยโดยธรรมนะคราวนี้ยุ่งยากมากครับทายาทโดยธรรมนี่ เยอะมากนะครับผมคงไม่สามารถที่จะมามาเล่าให้ท่านฟังได้ในวันนี้นะครับทั้งหมดนะครับเดี๋ยวต้องคงต้องแยกเป็น episode ที่สองนะครับ เอ่อเพราะมันจะยุ่งยากแล้วก็มีการไล่สายมีการรับมรดกแทนที่มีการ จำ กำจัดไม่ให้รับมรดกโอ้โหมันวุ่นวายยุ่งยากมากเลยนะครับเรื่องมรดกนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเท่านี้ก่อนนะครับในเรื่องของพินัยกรรมนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพูดเรื่องของกรณีเป็นทายาทโดยธรรมนะครับ มีคำถามไหมครับ ผมคุยบรรยายเสร็จแล้วนะผมพูดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมเริ่มทักทายสมาชิกแล้ว สวัสดีครับพี่ติ๊กพี่ติ๊กกำลังรับชมอยู่ จุธามาศคุณคุณจุธามาศ มาดามมาดามพารวยสวัสดีครับคุณบังออนบุญรอดสวัสดีครับ คุณ อุ๋งกิ่งนะจินตนานะแล้วก็คุณตัวเล็กตัวน้อยนะครับก็มีคำถามไหมครับถ้าไม่มีนะฮะผมก็จะ อาจจะหยุดนะฮะจบก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องขับรถไปทำงานต่อมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตนะครับ เตรียมตัว นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ที่หน้าเพจเหมือนเดิมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ